สวัสดีครับผมนายโจครับวันนี้นะครับจะมาบอกถึงสาเหตุที่ทำให้ตับของเราไม่แข็งแรงครับเพราะว่าตับเปรียบเสมือนครับตัวสั่งการในร่างกายของเราครับเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าอวัยวะในส่วนอื่นครับเดี๋ยวมา ฟังเลยว่า สาเหตุที่ทำให้ตับของเรานะครับไม่แข็งแรงหรือว่าตับของเราลดประสิทธิภาพในการทำงานมีอะไรกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคน หนึ่ง อาหารเครื่องดื่มครับ อาหารหลายชนิดครับมีผลเสียต่อตับของเราครับอาหารที่มีไขมันทรานเป็นส่วนประกอบจะมีผลครับในระยะยาวทำให้เกิดไขมันสะสมในเลือดสูงและก็ไขมันพอกตับครับ อาหารที่ปนเปื้อนเชื้ออะฟลาท็อกซินเป็นสารพิษจากเชื้อราที่อยู่ในเมล็ดธัญพืชพวกถั่วเมล็ดแห้งพริกแห้งครับแล้วก็ พวกอาหารสุกๆดิบๆครับโดยเฉพาะครับสัตว์น้ำจืดครับเพิ่มความเสี่ยงตัวอ่อนพยาธิใบไม้เข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดการติดเชื้อในท่อน้ำดีของตับครับตับอักเสบแล้วก็จนถึงนะครับขั้นเป็นมะเร็งได้ด้วยครับเพื่อนๆทุกคน สองครับการทานยาครับ ยาและอาหารเสริมบางชนิดครับถ้าเราทานติดต่อกันเป็นเวลานานครับก็จะส่งผลการทำงานของตับมากเกินไปพวกยาประจำบ้านพาราเซตามอลยาแก้ปวดยาแก้ไข้ยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้แพ้รวมถึงพวกยาสมุนไพรที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับยาเสพติดทุกชนิดจะทำให้เป็นพิษต่อตับครับหากถ้าทานติดต่อกันเป็นเวลานานก็จะทำให้ตับของเราอักเสบได้ครับก็ให้เลือกทานยาที่จำเป็นครับแล้วก็หันทานผักผลไม้เพราะว่าในผักผลไม้ครับล้วนแล้วมีวิตามินที่ ดีมีประโยชน์ครับสามารถ ไม่ต้องทานยาแค่ทานผักผลไม้ก็ช่วยได้ครับเพื่อนๆทุกคน สาม สารเคมีและสารพิษครับ ได้แก่ยาฆ่าแมลงครับสารเคมีและสารพิษต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายของเราครับที่ทำให้ตับของเราอักเสบได้เช่นสารหนูสารกำจัดศัตรูพืชสารกำจัดแมลงครับที่ล้วนแล้วปนเปื้อนอยู่ในผักผลไม้อยู่ในอาหารต่างๆที่เราได้บริโภคครับก่อนทานผักผลไม้ครับก็ควรล้างให้สะอาดครับแล้วก็พวกอาหารต่างๆครับถ้าเราสามารถปรุง ทานเองได้ก็ถือว่าช่วยลดปริมาณสารเคมีและสารพิษแต่ถ้าเกิดครับเราซื้อทานเราก็ควรเลือกดูร้านที่เขาทำสะอาดหน่อยก็จะช่วยให้เราลด การที่จะได้รับสารพิษสารเคมีต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราครับเพื่อนๆทุกคน สี่ครับแอลกอฮอล์ครับ การดื่มแอลกอฮอล์ครับในปริมาณที่มากและก็เป็นประจำครับจะทำให้ตับนะครับของเราทำงานหนักต้องคอยกำจัดแอลกอฮอล์ออกจากกระแสเลือด ซึ่งในกระบวนการกำจัดแอลกอฮอล์ครับก็จะเกิดสารพิษกับตับเซลล์ตับบางส่วนก็จะตายครับสุดท้ายก็จะกลายเป็นโรคไขมันพอกตับตับอักเสบตับแข็งตับวายครับรวมถึงเป็น มะเร็งตับได้อีกครับเพื่อนๆทุกคน ห้าครับน้ำตาลครับรสชาติที่หวาน จากการศึกษาพบว่าครับการทานน้ำตาลในปริมาณที่เยอะๆนะครับก็เป็นอันตรายต่อตับไม่แพ้แอลกอฮอล์ครับเพราะว่าการมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงครับทำให้เกิดการสะสมไขมันพอกตับจนกลายเป็นโรคไขมันพอกตับได้แม้คนที่ไม่อ้วนก็สามารถเป็นได้เหมือนกันครับทุกคน หก ไขมันส่วนเกินครับ คนที่มีน้ำหนักหรือคนที่อ้วนมากครับคนที่เป็นเบาหวานหรือไขมันในเลือดสูงจะทำให้ไขมันนะครับผมเข้าไปสะสมที่ตับ จนนำไปสู่โรคไขมันพอกตับส่งผลให้ตับอักเสบเรื้อรังครับจนไปสู่ตับแข็งรวมถึงนะครับเป็นโรคมะเร็งตับได้ด้วยครับทุกๆคน เจ็ด เลือดและการมีเพศสัมพันธ์ครับ การได้รับเลือดนะครับหรือว่าการ ที่มีเพศสัมพันธ์รวมถึงการใช้แปรงสีฟันกรรไกรตัดเล็บ หรือใช้มีดโกนร่วมกับคนอื่นที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี อาจทำให้ติดเชื้อได้ครับยิ่งไม่ได้รับการรักษาอาจจะทำให้เป็นโรคตับอักเสบ เรื้อรังตับแข็งและก็มะเร็งตับได้นะครับเพื่อนๆ